อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวผม ให้ถามผมตรงๆไปเลย ไม่ต้องไปถามกับคนอื่น โอเคไหม
ครับ
เฉียบ
เฉียบ โอ้ ผมก็นึกว่าบอกเนาะ
มาพาเบิ้งรถคันหนึ่งครับพี่น้อง รถคันนี้ว่ายน้ำได้
ทำไมพี่
เอามันไม่ธรรมดาดิครับ ยิ่งกว่าเรือดำน้ำอีก
ฮึคือว่าจั่งแนวนั้น
รถคันนี้ว่ายน้ำได้ นอนในน้ำได้
ฮึ
ดำน้ำได้
ฮึ
รถคันนี้นะ ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในน้ำ
ฮึ แนวใดวะ
ไททันคันนี้ดิ งงงง
งงเลย
ปกติรถคันนี้วิ่งตามถนนแต่รถคันนี้ถ้าวิ่งลมน้ำ
ครับ ครับ
ไม่ตายนะครับ
จม
เออจมก็ไม่ตายนะครับ
แล้วทำไมพี่
เพราะว่าเขาถนัดอาศัยอยู่ในน้ำ
ยังงงเลย
เฮ้
ผมงงเลยคืออะไรพี่
รถปลาไงครับ รถปลา
ปราจีนบุรี
ปลาจีนบุรี
แจ๋ว โอ้ย กูก็เลยงงเลยหาขวบมึง
เอ๊ะมุกกันสีกันเลย อ้าวไททันสองพันยี่สิบสี่ประตูชุดแต่งเต็มล้อแม็กใบพัด โอ้โหจังสี่กระจวดจัดเลยครับพี่น้อง เลขไม่เจ็ดมือไอสี่หมื่นเจ็ดพันโล
สี่หมื่นโล
เกียร์ธรรมดายกสูงแต่งยีราฟ
ปัดโธ่
เอ้ยรถปลา
อืม
รถปลาคันนี้
อืม
โชว์สักหน่อยดิ
<chuckles>
โคตรแรง
รถปลานี่เล่นคลิปเดียวพอเด้อ
ทำไม
อย่าเล่นหลายเด้อ
อายคนเหรอ
เออ
รถปลา รถคันนี้อาศัยอยู่ในน้ำอากเดิมครับพี่น้อง
ครับ เออ
นะสวยงามพวกติ๊กกุ้งติ๊กเกอร์เดิมหมด
อืม
โอ้โหโคตรสวยเลย สุดติ่งกระดิ่งแมว ล้อแม็กใบพัด ดูดิ ดิน ดูดินดูโคลนดิ
อื้อฮือ
ไม่ได้กินนะครับ
ไม่ได้กินเลย
เออพร้อมลุยทุกสถานการณ์
ครับ
พร้อมกับไฟโคมดำ
เออ
โอ้โหยังไง ยังไง ยังไง คิดคิดแบบนี้
โอ้ สวยเลย
หล่อเท่ smart ยกสูง ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ พร้อมลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลาเอาคันนี้ไป
ครับ
ลืมบอกค่างวดครับ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
อื้อฮือ
ออกใหม่ป้ายแดง ดาวอยู่สองแสนผ่อนประมาณหมื่นสอง
อื้อฮือ
แต่มือสองสภาพดีกับหน้าใหม่ตัวเดียวกับไอ้เสมแบบนี้ ตัวเดียวกับโฉมป้ายแดงแบบนี้
อืม
ขายถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงสามถึงสี่แสน
อืม
ยังไง
ยังไง
ชอบไหมครับ
ชอบสิครับ
โฉมเดียวกันประหยัดเงินในกระเป๋าไปตั้งหลายแสน
อื้อฮื อ
ยังไม่พอไอ้เสมจัดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน รถปกติออกใหม่ป้ายแดง ปีแรก ปล่อยยึดเลยสามเดือนแรกก็ปล่อยยึดเลยแต่มาหาไอ้เสม
ปล่อยยึดเลย ครับ
คุณจะตลอดรอดฝั่งไปหนึ่งปี
หนึ่ง ปี ปีที่สอง
เพราะว่าอะไรถามกัน
เพราะอะไรพี่
ปีแรกไอ้เสมให้ผ่อนแค่เดือนละหกพันห้า
ครับผม
นี่คืออยากให้พี่น้องออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างกำลัง อย่างน้อยขอให้คุณตลอดรอดฝั่งไปหนึ่งปีเต็ม โอเคไหม
อืม
อ่า ปีที่สองค่อยผ่อนราคาเต็มที่หนึ่งหมื่นบ่แม่นลองเต็มเดือนละหมื่นสองตั้งแต่เดือนแรกเลย
อืม
มันไปบ่ไหวครับพี่น้อง โอเคบ่จังที่พอไหวบ่
ไหวอยู่อ้าย
เออ
ปีที่สองเป็นไง
ปีที่สองเอามาเทิร์นคันใหม่ได้
เทิร์นไหนเลยบ่
<laughs> โมบอกโมปล่อยยึด <laughs> เออเขาเรียกว่าให้สร้างโตปีที่สองก็ผ่อนราคาเต็ม
อ๋อ
แต่ว่าผ่อนไหวไง เพราะว่าปีแรก
อา
คุณเอาไปทำมาหากิน
มี
คุณเอาไปก่อสร้าง
อา
คุณเอาไปวิ่งงาน
เออ
คุณไปหาเงินหาทอง คุณหาเงินได้เป็นล้านขนาดนั้นแล้ว เออ เพราะอะไร เพราะคนน่ะ เออมันลืมตาอ้าปากได้ตั้งแต่ปีแรกแล้วบ่แม่นว่าอ่าค่างวดมาปุ๊บ
เออ
งานกูยังไม่เริ่มเลย <laughs> ยังไม่ได้ลงทุนเลย เหมาก่อสร้าง เงินยังไม่ออกเลยค่างวดมาก่อนแล้ว แต่อย่างนี้ไหวไหมครับพี่น้อง
ไหวพี่
เออ สร้างตัวทั้งหนึ่งปีเต็ม ไม่ไม่ไหวให้มันรู้ไปครับพี่น้อง
อืม
นะอ้าวกับไททันสี่ประตูยกสูงฟรีดาวน์ฟรีจองออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว วิธีการจอง add ไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน ดูของเครื่องยัง เบอร์โทร แล้วก็ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรียงให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่งแต่ขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกการดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว